คารวะจอมยุทธทุกท่าน ทุกท่านสามารถสนับสนุนค่าน้ำชาให้แก่ข้าน้อยได้แล้ว ผ่านทาง QR Code ธนาคารกสิกรหรือ True Wallet เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับฟังเรื่องราวของเฉินเซี่ยงกันต่อเลยครับ ท้าทายแดนพระเจ้าตอนที่ 18 เผชิญหน้าครั้งแรก อาวุธศักดิ์สิทธิ์ อาวุธที่ถูกใช้โดยพระเจ้า ไม่ใช่ว่ามันทรงพลังเป็นอย่างมากหรอกหรือ นอกจากนี้มันยังมีถึง 4 ชิ้น แต่ถ้าฟังจากก่อนหน้านี้ อาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ทั้ง 4 ชิ้น เป็นสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่ง กระทั่งตัวตนของมันยังมิอาจพบเห็น เป่ยหยูยูกล่าว อาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ทั้ง 4 นี้กำเนิดมาจากทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้ง 4 อาจารย์ของพวกเราถือครองเพียงทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้ง 4 ขณะที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย อาจกล่าวได้เพียงว่าเฉพาะผู้ฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้ง 4 จึงจะมีหวังที่จะได้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ทั้ง 4 เหล่านั้น สู้มือเหยาผายมือออกพร้อมกล่าว แม้ว่าข้าจะฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้ง 4 แต่ข้าก็ไม่มีความตั้งใจในการค้นหาอาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ทั้ง 4 เหตุผลนั้นง่ายมาก เพราะข้ามิได้สนใจในพวกมัน เฉินเซี่ยงและสองสาวคุยกันต่อระยะหนึ่ง จากการพูดคุยของพวกเขา เขาได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับดินแดนแห่งการต่อสู้ เฉินเซี่ยงได้รับเงินจำนวน 10,000 เหรียญวิญญาณจากเฉินเทียนหู พร้อมกับเร่งรีบไปยังตึกเม็ดยาวิญญาณ เขาต้องการใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการสกัดกั้นเม็ดยาระดับกลาง การกระทำนี้ไม่ได้ทำเพื่อโค่นล้มอัจฉริยะตระกูลเหยาเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของเขาอย่างรวดเร็วอีกด้วย อะไรนะ ราคาเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า เฉินเซี่ยงยืนอยู่ใกล้ๆกับโต๊ะขายสมุนไพรวิญญาณ เขาขมวดคิ้วเข้าหากันในขณะที่มองไปยังเจ้าแห่งตึกเม็ดยาวิญญาณ เจ้าแห่งตึกเม็ดยาวิญญาณลูบเคราของเขาพร้อมกล่าว นี่คือราคาที่ระบุไว้ หากเจ้ามีคำถาม เจ้าสามารถถามเจ้าของตึกแห่งนี้ได้ เจ้าของตึกเม็ดยาวิญญาณ นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้ยินเรื่องเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าเจ้าแห่งตึกคือผู้ใหญ่ที่สุดในที่แห่งนี้แล้วหรือ เริ่มจากวันนี้ ตราบใดที่สมาชิกตระกูลเฉินเข้ามาซื้อเม็ดยาใดๆ ราคาของเม็ดยาจะเพิ่มขึ้นเป็น 5 เท่า ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงที่เย่อหยิ่งลอยมา เฉินเซี่ยงรู้ว่าเจ้าของเสียงคนนั้นคือ เหยาเทียนหัว ตึกเม็ดยาวิญญาณถูกซื้ออย่างกระทันหันโดยตระกูลเหยา ตึกเม็ดยาวิญญาณจากที่คึกคักกลายเป็นเงียบเชียบ ทุกคนต่างมองอย่างเงียบๆไปยังหนุ่มที่เดินลงมาจากบันได ด้วยผิวพรรณสีขาว เขาถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างหล่อเหลา เขาสวมใส่เครื่องแต่งกายหรูหราสีทองอร่าม เบื้องหลังของเขาคือชายชราสองคนที่มีสายตาที่เฉียบคม ดวงตาทั้งคู่ของเขาเต็มไปด้วยความหยิ่งยโส เขาปาดตาไปยังทุกคนและท้ายที่สุดก็หยุดลงที่เฉินเซี่ยง เด็กหนุ่มคนนั้นคืออัจฉริยะตระกูลเหยา เหยาเทียนหัว ภายในเมืองโวหู เม็ดยาต่างๆ จะมีขายที่ตึกเม็ดยาวิญญาณเท่านั้น พวกเขาตกลงกันเรื่องราคาซื้อขายตึกเม็ดยาวิญญาณ และจ่ายเงินเพื่อครอบครองมัน โดยไม่สนใจผู้อื่น ดังนั้นในตอนนี้ตึกเม็ดยาวิญญาณจึงถูกควบคุมโดยตระกูลเหยา ความริษยา ความเกลียดชังได้แผ่ตรงมายังเฉินเซี่ยง และแน่นอนว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของท่าทีที่มีต่อตระกูลเฉิน เจ้ากำลังซื้อหาสมุนไพรเพื่อสกัดกั้นเม็ดยาชำระไขกระดูก รวมถึงเมล็ดพันธุ์ เจ้ากำลังสกัดกั้นพวกมันเช่นนั้นหรือ เหยาเทียนหัวกล่าวถามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยการดูถูก เช่นนั้นแล้วทำไม เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวในโลกใบนี้ที่เป็นนักปรุงยาได้เช่นนั้นหรือ เฉินเซี่ยงเยาะเย้ย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสามารถปลดปล่อยเพลิงปราณแท้จริงได้อย่างเหมาะสม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะสามารถใช้มันในการปรุงยา สำหรับการปรุงยา มันเป็นเรื่องที่จู้จี้จุกจิกเป็นอย่างมากเมื่อกล่าวถึงเรื่องเพลิง หากคนอันธพาลโง่งมเช่นเจ้าสามารถสกัดกั้นเม็ดยาได้เช่นนั้นแล้ว ในโลกใบนี้คงไม่มีนักปรุงยาน้อยเช่นนี้หรอก ในความคิดของเฉินเซี่ยงประกายความคิดบางอย่าง เขาคิดแผนอันแยบยล เขาหัวเราะพลางกล่าว ท่านอัจฉริยะตระกูลเหยา อันธพาลโง่งมเช่นข้ามีความเข้าใจในการปรุงยาอย่างแน่นอน ทำไมเราไม่ลองมาเดิมพันกันสักนิดล่ะ งั้นสมมติว่าท่านกล้าเดิมพันกับข้าเช่นนั้น เหยาเทียนหัวหัวเราะขึ้นมาในทันที เจ้าเข้าใจการปรุงยาหรือ เจ้าไม่สมควรสกัดกั้นเม็ดยาด้วยการโอ้อวด ดี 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 งั้นเจ้าต้องการอะไรล่ะ ไม่ว่าเจ้าต้องการอะไร ข้าย่อมไม่มีปัญหา เมื่อเห็นปลาติดเบ็ด เฉินเซี่ยงจึงลอบบังเกิดความสุขยิ่ง ขณะที่เขาดึงหญ้าวิญญาณโลหิตสีแดงออกมา หญ้าวิญญาณนี้มีขนาดประมาณ1ชามข้าว พร้อมกับกลิ่นอายแปลกประหลาด นี่คือหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี ที่เขาชนะในการต่อสู้และได้มาจากเฉินเฮ่าไห่ หลังจากนำหญ้าวิญญาณโลหิตออกมา ท่าทางของทุกคนในตึกเม็ดยาวิญญาณเริ่มเปลี่ยนแปลง แม้แต่ใบหน้าของเหยาเทียนหัวยังเต็มไปด้วยความตกใจ เขาคืออัจฉริยะรุ่นเยาว์แห่งตระกูลเหยา เพียงแค่ได้เหลือบมอง เขาก็รู้แล้วว่าหญ้าวิญญาณโลหิตมีอายุน้อยๆก็พันปี มันเป็นสมุนไพรวิญญาณที่มีราคาแพงเป็นอย่างมาก กระทั่งตอนนี้ยังไม่มีการตั้งราคาขายไว้ ข้าต้องการเดิมพันด้วยหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี ท่านอัจฉริยะตระกูลเหยา นี่เพียงพอให้ท่านเดิมพันกับข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆ ตราบใดที่ข้าสามารถสกัดกั้นเม็ดยาเพียงหนึ่งเม็ดได้ ถือว่าข้าชนะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าข้าไม่สามารถสกัดกั้นเม็ดยาใดๆได้ ถือว่าข้าแพ้ กติกาก็ง่ายๆ เป็นอย่างไรบ้าง ท่านกล้าเดิมพันกับข้าหรือไม่ เมื่อมองท่าทีของเฉินเซี่ยง ราวกับว่าเขาสามารถนำหญ้าวิญญาณโลหิตพันปีที่แสนแพงออกมาได้อย่างง่ายดาย เหยาเทียนหัวเป็นผู้ที่หยิ่งยโสอยู่แล้วเป็นทุนเดิม เขาจึงกังวลเกี่ยวกับหน้าตาและชื่อเสียงของเขาเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเขาจะไม่ปฏิเสธในการเดิมพัน เพียงแต่สิ่งที่ใช้เดิมพันในตอนนี้มีค่าสูงเกินไป แม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะตระกูลเหยาและมีเงินอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เงินของเขาก็ยังไม่อาจเทียบได้กับหญ้าวิญญาณโลหิตได้ เฉินเซี่ยงใช้หญ้าวิญญาณโลหิตเป็นเดิมพัน ทำให้ทุกคนในตึกเม็ดยาวิญญาณยอมรับนับถือเขาเป็นอย่างมาก แต่กลับไม่มีใครสักคนกล้าคิดที่จะปล้นเขา เพราะในเมืองโวหูตระกูลเฉินเป็นที่เคารพนับถือเป็นอย่างมาก ตอนนี้บิดาของเฉินเซี่ยงขึ้นเป็นผู้นำตระกูลเฉิน สถานะของเฉินเซี่ยงเองก็สามารถจินตนาการได้เพียงแค่มองดูหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี หลังจากเห็นว่าท่าทางของเหยาเทียนหัวเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงย่อมรู้สึกหนักใจอย่างยิ่ง เขาจึงนำมือไปยังหญ้าวิญญาณโลหิตแล้วเด็ดมันออก จากนั้นจึงกล่าว นายน้อยเหยามาที่เมืองวัวหูแห่งนี้เป็นครั้งแรก ดังนั้นท่านสมควรไม่ทราบว่าข้าเพียงแค่ล้อท่านเล่น เรามาพนันด้วยสิ่งที่มีมูลค่าต่ำๆดีกว่า ถ้าข้าชนะ ท่านต้องให้สมุนไพรที่โตเต็มที่ในการปรุงเม็ดยาชำระร่างกายแก่ข้า3ชุด เพียงชิ้นส่วนเท่าเล็บมือของหญ้าวิญญาณโลหิตสมควรมีค่ามากพอที่จะแลกเปลี่ยนกับชุดส่วนผสมของเม็ดยาชำระไขกระดูก3ชุด ท่าทางของเหยาเทียนหูราวกับยกภูเขาออกจากอก เขาจึงลอบถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับกล่าว ไม่มีปัญหา เริ่มได้ หลังจากเฉินเซี่ยงเก็บหญ้าวิญญาณโลหิต เขาดึงเอาเตาปรุงยาออกมาในทันที เพื่อให้เจ้าตึกเม็ดยาวิญญาณตรวจสอบ หลังจากยืนยันแล้วว่าเตาปรุงยานั้นไม่มีปัญหาใดๆ เฉินเซี่ยงก็ดึงเอาสมุนไพรบางอย่างออกมา พร้อมกับเริ่มปรุงยาในทันที ในเวลานั้นทุกคนมองดูเฉินเซี่ยงอย่างตั้งใจ ทุกๆคนที่มาในที่แห่งนี้ไม่มากก็น้อยปรารถนาที่จะเป็นนักปรุงยา พวกเขาจึงไม่พลาดที่จะร่วมเป็นสักขีพยานในขั้นตอนการปรุงยา ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับพวกเขา ไม่มีใครปฏิเสธที่จะดูขั้นตอนการปรุงยาต่างๆ ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อผู้ปรุงยาเป็นเพียงผู้เยาว์เช่นนี้ เพลิงปราณแท้จริงถูกถ่ายออกมาจากฝ่ามือของเฉินเซี่ยง ใบหน้าชราของท่านเจ้าตึกเม็ดยาวิญญาณเต็มไปด้วยความเสียใจ เนื่องจากเฉินเซี่ยงปฏิเสธที่จะเป็นศิษย์ของเขา เมื่อจ้องมองไปยังเปลวเพลิง เขารู้ได้ว่ามันเป็นเปลวเพลิงที่เหมาะสมแก่การปรุงยาอย่างยิ่งยวด หลังจากเห็นเปลวเพลิงที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยออกมา เหยาเทียนหัวขมวดคิ้วขณะที่ท่าทางของเขาเปลี่ยนเป็นน่ากลัวเป็นอย่างมาก เขาด่าทอภายในใจ ไอ้สารเลว มันปกปิดความสามารถได้ดียิ่งนัก เมื่อมองเห็นท่วงท่าและการเคลื่อนไหวที่แลดูสงบของเฉินเซี่ยง เหยาเทียนหัวรอบกัดฟันแน่น เขามั่นใจแล้วว่าเฉินเซี่ยงมีประสบการณ์ในการปรุงยามาแล้วแน่นอน นอกจากนี้ความสามารถนั้นยังไม่ต่างอะไรจากเขาอีกด้วย แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงชำนาญในการสกัดกลั่นเม็ดยาระงับร่างกายเป็นอย่างมาก เม็ดยานี้ไม่เพียงจะสกัดได้ง่าย แต่ยังใช้สมุนไพรจำนวนน้อยมาก ถ้าสามารถควบคุมเพลิงได้เป็นอย่างดี ก็จะสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาได้ในปริมาณที่มากในคราเดียว เมื่อผู้คนเห็นท่าทางที่ผ่อนคลายบนใบหน้าของเฉินเซี่ยง พวกเขาล้วนประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยเห็นผู้ใดสกัดกลั่นเม็ดยาด้วยท่าทางสบายๆเช่นนั้นมาก่อน หนึ่งชั่วยามผ่านไป เมื่อทุกคนเห็นท่าทางที่จริงจังเล็กน้อยของเฉินเซี่ยงหายไป พวกเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงได้ผ่านขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการสกัดกลั่นแล้ว สำเร็จแล้ว เฉินเซี่ยงเปิดฝาเตาปรุงยาออก กลิ่นหอมของสมุนไพรลอยตลบอบอวนอยู่ภายในตึกเม็ดยาวิญญาณ ทุกๆคนต่างมารุมล้อมรอบเตาปรุงยาขณะจ้องมองอยู่ภายใน พวกเขาทั้งหมดเห็นหมอกสีขาวลอยม้วนรอบๆเม็ดยาสีขาวราวกับหิมะอย่างอ้อยอิง ทุกคนสูดหายใจเฮือกใหญ่ เฉินเซี่ยงสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาชำระล้างร่างกายได้จริงๆ ใบหน้าของเจ้าตึกเม็ดยาวิญญาณแข็งค้าง การได้เห็นเม็ดยาระงับร่างกายทั้ง5เม็ดอยู่เบื้องหน้า เป็นสิ่งที่เขายากจะเชื่อ ตัวเขาก็เป็นนักปรุงยาเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงสามารถแยกแยะคุณภาพของเม็ดยาระงับร่างกายนี้ออกอย่างชัดเจน โดยพิจารณาจากสีและกลิ่นหอมของมัน ไม่เพียงเท่านั้น คุณภาพของมันยังเหนือกว่า ใช้เวลาสั้นกว่า และด้วยคุณภาพของเตาปรุงยาราคาถูกเช่นนี้ คนส่วนใหญ่ย่อมไม่เชื่อในความจริงที่ว่าเม็ดยาเหล่านี้สกัดกลั่นขึ้นโดยเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น แล้วนี่ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับ กับท้าทายดินแดนพระเจ้าลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ